นี่ให้ผมมองไป ทางไหนอะฮะ
ทำให้ง่ายได้ครับ คือจริงๆไม่เคยคิดเลยว่ามันจะง่ายขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่เปิดบัญชีซื้อขายหุ้นและที่สำคัญคือไม่ต้องไปธนาคาร แล้วก็ไม่ต้องโทรหาโบรกเกอร์ให้วุ่นวายเลยครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองอาจจะกล้าตัดสินใจในการลงทุนเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากแต่พอลองใช้แอป Dime อะค่ะก็รู้สึกว่าเออมันมีบทความและคำแนะนำต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจหลักการลงทุนมากขึ้นแล้วก็มีพวกฟีเจอร์ที่ช่วยวิเคราะห์หุ้นเบื้องต้นทำให้เราตัดสินใจลงทุนง่ายขึ้นค่ะ
ง่ายได้แน่นอนเลยฮะ คือแต่ก่อนเนี่ยผมจะลงหุ้นไทยใช่ไหมผมก็ต้องไปซื้อในแอปหนึ่งกองทุนผมก็ต้องไปเปิดแอปแบงค์เพื่อจะซื้อ ส่วนหุ้นต่างประเทศเนี่ยแต่ก่อนผมไม่มีแอป ผมต้องไปเข้าเปิดคอมแล้วไปเข้าเว็บด้วยซ้ำแต่พอมี Dime เนี่ยผมมาเปิดบัญชีที่ Dime ที่เดียวใช่ไหมผมซื้อได้ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม และยังเทรดทองได้อีก คือผมเปิดบัญชี Dime ที่เดียวเนี่ยผมเทรดได้ทุกอย่างเลย แถมที่สำคัญก็คือค่าธรรมเนียมถูกมาก ขนาด first jobber อย่างผมเนี่ยก็ยังลงทุนได้เลยครับ
ก็จะเป็นบริการบัญชีพักเงินลงทุนครับ เพราะว่าได้ดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนอะ แล้วก็มันทำให้เงินเติบโตไปเรื่อยๆ ก็เป็นเหมือนกับว่าหากำไรเล็กๆน้อยๆระหว่างรอจังหวะลงทุนครับ
แอป Dime เนี่ยพอผมเปิดบัญชีบัญชีเดียวผมเทรดได้ทั้งหุ้นไทยทั้งหุ้นต่างประเทศ และที่สำคัญคือพอผมจะเทรดหุ้นต่างประเทศเนี่ยผมแลกเงินระหว่างดอลลาร์ไปบาทหรือบาทเป็นดอลลาร์เนี่ยมัน real time เลยซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนอกจากแอป Dime นะครับเพราะฉะนั้นการเทรดเนี่ยมันค่อนข้างคิดจะเทรดเมื่อไหร่เนี่ยมันทำได้ทันทีเลย และที่สำคัญก็คือพอ Dime เป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจในเรื่องว่าเงินผมเนี่ยมันจะค่อนข้างปลอดภัย
เทรดฟรีเดือนละครั้งแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยค่ะทำให้มือใหม่แบบเราเนี่ยลองผิดลองถูกได้อย่างสบายเลยค่ะ
ก็ผมคิดว่าการลงทุนมันทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยฮะ มาทำงานผมก็ยังแอบดูหุ้นในโทรศัพท์เลย คือมันทุกที่ทุกเวลาจริงๆครับเนี่ยผมไปไหนผมก็ต้องเล่นโทรศัพท์หยิบขึ้นมาดูหุ้น เออเดี๋ยวผมต้องขายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ โอเค <laughs> โอเค ขายหุ้นสำเร็จละ
เหมาะมากครับ เพราะว่าแอปเนี่ยสอนทุกอย่างแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ และถ้าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่ม information ได้ มันก็จะมีรายละเอียดบอกครบถ้วนนะครับ อ่านแล้วก็เข้าใจสุดๆ
ช่วยให้การลงทุนมากขึ้นเลยค่ะเพราะว่ามันเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานสะดวกและสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่ไม่ได้มีเงินลงทุนมากนักเนี่ยก็สามารถจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ ได้เป็นการใส่ใจของแอปมากๆเลยค่ะ
สำหรับคนที่ยังลังเลนะครับว่าเอ๊ะจะใช้แอป Dime ดีไหมนะครับ ผมอยากจะบอกว่าใช้เลยไม่ต้องลังเลนะครับ เพราะว่าแอปเนี่ยใช้ง่ายมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ย Dime เนี่ยทำให้การลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ และผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกสนานไปกับการลงทุนแน่นอนครับ
อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะเราจะรู้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากเลย แอป Dime เนี่ยเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือโปรเลยค่ะ
ผมคิดว่าคนรุ่นผมเนี่ยเริ่มต้นจะลงทุนง่ายที่สุดเท่าที่มันเป็นมาแล้วครับเพราะว่ามันมีแอปมีอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มลงทุนแค่ลองศึกษาหาข้อมูลดูแล้วก็ลองโหลดแอป Dime มาใช้ดูนะครับเพราะว่าแอปไหนจะเริ่มต้นง่ายเท่า Dime เนี่ยผมว่ามันไม่มีแล้วครับ